โอเคครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง BlueCraft Gaming วันนี้เรามาอยู่กับ map Hypixel Murder ครับผมแล้วก็ใช่ครับวันนี้คอนเทนต์วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวผมมากับ ตี้ หลายกลุ่มเลยเย้ เอาทุกคนเปิดมาเย้หน่อยเย้ โอเคไม่ โอเค โอเคครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกาเรามาเริ่มเล่นกันเลยเดี๋ยวอ๋อ โอเค มาผมเกมต่อไปวันนี้ใครจะเป็น Murder
พี่นุ้ยเป็น
คนเขา เฮ้ยผมเขียวนะ
ทุกคนผมเห็นที่บูนะที่บูถือมีดนะ
แดงผมแดงผมแดงผมแดง
เฮ้ยเดี๋ยว
แป๊บแป๊บ
เขาบอกว่าเขาเขียวแต่
ปิ๊กไปไหน
แดงเขียวก็ได้นะเว้ย
เฮ้ยไม่
แดงแดงอลามแดงอลาม
เฮ้ยกูเห็นใครถือมีดกูเห็นใครถือมีด
เดี๋ยวผมจะลากพี่ไปเรียนภาษาอังกฤษเอง
อะไรใครเป็นเด็กกี่รอนี่
ไอ้หัวเหลือง
ไอ้หัวเหลืองไอ้หัวเหลือง
เฮ้ยใครอ่ะ
หัวเหลืองหัวเหลืองหัวเหลือง
หัวเหลือง หรือเปล่าวะ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
พี่ฟิล์ม พี่หัวเหลืองอ่ะ
นี่เลดอยู่นู่นอยู่นู่น
อ่ะแอะ
มาหาก่อน ไม่รู้วะ ว้ายเหี้ยฟิล์ม
ตายรัวๆตายรัว
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเฮ้ย
ยังรอดได้ไงวะเนี่ย
ๆไฮจินสู้เขาผมเป็นกำลังใจให้ผมเป็นกำลังใจให้ไฮจิน ไฮจินสู้เขาไฮจิน
ได้ potion หน่อย potion
แต่ตายก็พอ
เดี๋ยวมันเนียนจริงๆอ่ะมันเนียนจริงอ่ะ
มันเนียนจริงเหรอนั่นเนียนคิดอยู่เนียนเหรอ
มันจะมีหม้อฟิล์มมันจะมี
เฮ้ยมันไม่เฮ้ยเฮ้ยกูถามจริง
เฮ้ยยัดเข้ยัดเข้ เฮ้ยเฮ้ยได้ไงวะได้ไงวะ ยัดเข้ เชี่ยซ่อนยัดเข้
หันแล้วหันอีกใช่ปะวะ ไอ้เหี้ยไม่เห็นได้ไงวะกูงงเลย
เชี่ย
มุมเมื่อกี้เป็นไงพี่เท่าไหร่เท่าไหร่
ยังไงตีโลเพ
40 วิเอาไง
ยังไง
บัตรใจของดิน
ยังไง
เฮ้ยตีโลเพอย่า
มีคนใครเป็น
เฮ้ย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 เรียบร้อย
ปูดปูดปูด
โอเคโอเค ทุกคนแป๊บหนึ่งผมอยากรู้สถานการณ์ เมื่อกี้ใครซ่อน เย็ดแค่โคตรเจ๋งอ่ะ
ผมซ่อนผมซ่อน
น่าดูมากเลยฉากเมื่อกี้
เออ เนี่ย ชอบ
เมื่อกี้จัดอ่ะ
เชื่อโคตรเจ๋งอ่ะ เจ๋งจัด
ขอ ไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาทำไมทำไมหนา
การกินที่ชายแท้มากคนแคปก่อนมันหัวชมพูกี่คนเนี่ย
วัน
เฮ้ย นี่นี่นี่อย่านี่ทุกคน ทุกคนอยากรู้วิธีรอดไหม มีใครอยากรู้วิธีรอดไหม เราเอามือปิดตาเว้ย เรารอดละ
เฮ้ยมันตายบนบ้านอ่ะเฮ้ยมันตาย
อ๋อบนบ้าน
ว้าวว้าว
ไอ้เหี้ยบ้านมีเป็น10หลังไอ้สัตว์
ไม้อ่ะ
อ่ะยังไงนะพี่เดี๋ยวนะยังไงนะ
โอ้ย
เหี้ยเขานัวเขานัวที่ไหน
อะไรพี่ถ้าพี่เป็นเดี๋ยวผมก็จะตะโกนชื่อพี่ดังๆเหมือนกัน
ไม่เป็นไรถ้าเราเป็นพี่จะตะโกนชื่อเรานั่นแหละ
มันจะตะโกนมาตะโกนชื่อเราหรือว่ากรีดก่อนวะ
ถ้าไม่อยากตายก็อยู่ตรงกลางไว้
ผมว่าน่ากรีดก่อนแล้ว
murder ใครวะ
กรีดก่อนละอันเนี้ย
เฮ้ย
ว้าวว้าวว้าว
เฮ้ยผู้เล่น
หาไม่เจอ
วอลเลน
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่โดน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 
มากูได้ธนูละ ไหนใครใครใคร
ล่างหัวตารางตารางพี่อยู่นู่นหลังพี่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 
ข้างหลังเหรอ เลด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 แป๊บหนึงไหนใคร อย่าเลดไหนใคร
ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ใครใคร
ไม่เห็นละ
ใครวะ
ไม่ไหวแล้ว
ไอ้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 
เผลอถือมีด กูเผลอถือมีด
เฮ้ยทำไมตรงนี้มีคนตายวะ ไม่หรอก ไม่ใช่หรอก ไอ้เหี้ย
เผลอถือมีดเมื่อกี้อะโคตรเซ็งเลย
ทุกคนผม
ผมเลยพี่ สื่อเหมือนผมเลยอ่ะ
เป็นครับ
เป็น innocent
ผมเป็นเกย์
เป็นครับ
โอ้ยผมเป็นเกย์ยังไงนะ
พูดอ่ะนั่นสีชมพูน่ะ
โบ๊ทโบ๊ทเราเชื่อมันโบ๊ทใช่ไหมโบ๊ท เชื่อมัน
เขาไม่เห็นเขาเขาก็ไม่เห็นเรา
แต่เรามีเขา
นี่ได้ไงเนี่ย
ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปจัดอะไรวะ
เฮ้ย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 เฟืองเหรอเฟืองเป็นเหรอใครอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ใครวะ
หัวดำๆ
วิ่งอะไรกันมา
ไม่มีบิน
ใครวะใครวะใครวะ
ทำไมคนนี้เป็นบ่อยจัง
เฮ้ยใครเป็นบ่อยตาย อ้าว ฆาตกร
ไม่ใช่พี่ฟิล์มพี่กับไอ้ปลา
เฮ้ยเยี่ยมมีดผ่านหน้ากูเรียบร้อย
ไม่ดูไม่ดูไม่ดูเป็นบ่อยนะวะ ระวังหัวระวังหัวระวังหัววิ่งเข้ามา
เฮ้ยเชี่ย ฮะ
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าเมื่อกี้ฟ้าผ่า
อ๋อฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าอ๋อตกใจก็พี่นุ้ยฆ่าตกใจหมดเลย
กูฆ่าไปเชี่ยแล้ว
คนนี้ยิงดาบบ่อยจัดเลย
เฮ้ยเฮ้ย ยังไงครับยังไงครับเอ้ยเอ้ยตอนนี้ซิกแซกตอนนี้ซิกแซก
โดนไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เราไม่ควรที่จะใช้พี่บีม
นาที
ถ้าเขาตันได้จบเลยนะเนี่ย
หนึ่งนาทีท้ายยังไงยังไง
หนึ่งนาทีสุดท้ายเขาจะรอดหรือเปล่า
โดน
รอดฮะ อุ้ยวิ่งจอยจุกเดี๋ยวนี้เขา
ลูกปลาตันไม่โดนเดียว
โอ้ยมันเลยนะใครมาเชียวกดดันชิบหายเลยเหี้ย
ตอนนี้เหลือเวลาไม่มากตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้วนะครับเชฟ
แรงมึงจะเหลือศูนย์
เชฟ
ยังไงยังไง
ฟิล์มคุกกิ้ง
หัวต้มอยู่ไหนหัว
30แล้วนะ30แล้วนะ
ไหนวะ
มาดู map ได้มาดู map ได้มาดู map ได้ murder
โอ้ย
กูดูคนอื่นก่อน โอ้ยเย็ดเคเย็ดเค
ไอ้นี่เอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้ว
เฮ้ยมันกระมดมันกระมด
เก้า
ซิกแซกซิกแซกซิกแซก
ทุกคนลองไปดูคนนี้
นี่ เชี่ย
เรียบร้อย
โอ้ยเหี้ยไม่โคตรเนียน
ไอ้เหี้ยโอ้ยอันนี้หุ่นเหรอ
เนียนจัดเนียนจัด
อะไรไงชนะได้ไงก่อน
อยู่ในหุ่นไอ้บ้า
เกือบรอดแล้วพี่ตลอดเลยอ่ะ
คือถ้าผมเป็น
จะไปด้วย
มากเลยอ่ะตะโกนคำสีโกนผมละ
ทุกคนฟังผมไว้ผมยอดนักสืบบูคาผมจะหาตัวฆาตกรเอง จริงจริงเชื่อใจผม
พี่ใหญ่จะสมองไม่เหลืออะไรเนี่ย
ตอนนี้บูเป็นเด็กทีฟ
เชื่อไม่เชื่อ
จริงจริง
ชื่อแดงว่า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 
ยังทีมสีแดงวะ
เฮ้ย เดาเอง เนี่ยกูรู้สึกว่าคนนี้ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่า ใช่เปล่าเฮ้ยเฮีย อุ้ยกูว่าแล้ว ตี ตัดปุ๊กปิ๊ก
คนนี้อีกแล้วเหรอ
จะเป็นแค่ตายจริงเหรอจะได้เป็นแค่ตายจริงเหรอ
คนมันเว้ยคนมัน
โบทเป็นโบทเป็นโบทเป็น
คนมาแล้วหนึ่ง
ไม่มาครับ
โบเป็นเหรอ
พี่นุ้ยเป็นพี่นุ้ยเป็นครับพี่นุ้ยเป็นครับพี่นุ้ยเป็นครับไม่เอาไม่เอาอยู่พี่นุ้ย
ว่าไงเล
อ้าวสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าไงพี่เบล
คือหนูขอมีชีวิตรอดนานกว่านี้นิดนึงได้ป่ะตอนที่แล้วคือหนูเดินไม่กี่ข้าวเดินผ่านหัวส้มแล้วหนูก็ตายอีกแล้วอ่ะ
แปลว่าหัวส้มไม่มงคล
พี่เบลเฮ้ยคนเดิมเฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วใครเป็น
ผมนี่สี
เห็นแล้วใครเป็น
คนเดิม
ไม่ได้คุณมีละกันอีกแล้ว
มีแล้วกันอีกแล้วมีแล้วกันอีกแล้ว
ใจเย็นใจเย็น
นักแข่ง
พี่เบลพี่เบลสู้ๆพี่เบล
เนี่ยนักแข่งโดด
อะไรกูสู้ใครไม่ได้กูแบกใครไม่ได้ชีวิตกูเนี่ยตอนนี้
เบอร์อยู่ข้างล่างเบอร์อยู่ข้างล่างคน
มัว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 
มัวอะไรมัวอะไรแอบดูอยู่
นัวนัวนัวเลยนัวนัว
คนพอได้เลยเหรอ
ดูผม F5 ดูอยู่พี่
เหมือนกันเหมือนกัน
เด้ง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 
มันมองได้
ดูเหรอ
เรียบร้อยเลย
ไม่พาดูอ่ะ
อุ้ย
มีเป็นครับเหลือคนเหลือสองคนนะ
แม่ดูอยู่แม่ดูอยู่
แล้วเป็นครับ
เดี๋ยว
สาม
สองคนนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย
แล้ว
ไม่ใช่ความหวังของใครเพราะเดี๋ยวก็ตายแล้ว
เป็นครับเลยพี่เบลพี่เบลได้พี่
ความหวังของใครขอแค่นี้โอ้โห
เรียบร้อย
แล้วเนี่ย
นัวจัดนัวจัด
เขาจะหาเจอหรือเปล่า
อุ้ยยิงไม่ทันยิงไม่ทัน
กูยืนมุมนี้มันมันเป็นโดนไม่เร็วหัก
รู้ดีอ่ะ
เมื่อกี้เคมมันออกมาจากบล็อกอ่ะเมื่อกี้ไม่เราเห็น
อ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผ้าคลุมออกเหรอเชี่ย
พี่เบลให้ไอ้นกคู่เป็น
ตาท้ายครับตาท้าย
โยเนี่ยนกคู่เนี่ย
ว่าแล้วตาว่าตาแม่งไม่น่ามีอยู่จริง
ตาท้ายจริงตาท้ายจริง
ไม่
ที่ไป
จะเป็นคนเร็วว่ะแม่ง
เดี๋ยวใครตายเลี้ยวเดี๋ยว
เฮ้ยตายเร็วจังวะ
ว่าใครตกหลุมอ่ะไอ้ตกหลุม
ใครตกโลกตาย
ไม่คือโดดเล่นอยู่แล้วโดดลงหลุมไปเลย
มาทำไรมา
โอ้
เห็นแล้วแล้ว
หล่อแล้วเต้อยากทำผมหัวเราะ
น้ำตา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 
คุณเลคุณเลคุณเลเป็นคุณเลอย่า
คุณเลเป็นคุณเลเป็น
คนนี้ติดติ๊กเลยที่ของผมเถิด
มันชิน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 
เรียบร้อยดื่มน้ำยา
หมดใจว่า
ไอ้เหี้ยเลยไม่เอาจริงไอ้เหี้ย
คาโหดมันโกรธใครมาแบบกูได้เป็นแล้วไอ้น้องเนี่ยนี่แหละ
เฮ้ยทวัฒน์
เรียบร้อยโอ้โหโหดซะด้วยโหดซะด้วย
ทวัฒน์มุมนี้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 
แล้วโหดด้วยไงอุ้ยโอ้
ของดีด้วยไง ไม่พี่เอานะพี่ผมไม่รู้ว่าเขาจะไม่เห็น
ชิบหายแล้วทวัฒน์
คาโหดมากคาโหดมาก เรียบร้อย เรียบร้อยลาโคตรโหดอ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
มันกดมาจากไหนเนี่ย
โอ้โห
มันกดมาจากไหน
สวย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 
เนี่ยไอปีแม่งกากไปเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยคุย แม่กูสาข้าวไปตั้งเยอะไอ้สัตว์
โหพี่
แต่ฟิล์มพอตะเกียเราสวนกันแล้วพี่ก็เห็นเราเห็นขึ้นชื่อว่าเราตายนะ
น้ำตาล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 
มัน
ใช่เมื่อกี้ใช่เลยไอ้เหี้ย
ยากูไปเลย
เลยอ่ะ
อย่าใบเนตชิบหายแล้วอย่าใบเนต
เรียบร้อย จังหวะนี้เขาจะรอดหรือเปล่าตืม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 
ตันไว้ตันไว้ยังไงยังไง
ยังไงครับเขาจะรอดหรือเปล่าจังหวะนี้ปัดขวายิงเพื่อหวังผล
ดื่ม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 
อะไรวะนี่
ยิงหรือไม่
ไงครับ เฮ้ยเฮ้ยครับจุกตกเรียบร้อย
ดูลิงโก้ไม่ไหวแล้วดูลิงโก้ไปแล้วเจอกัน
ไอ้ที่ทำไมกูได้แต่ยา
เรียบร้อย เฮ้ย
ดี
ยังไงครับยังไงตายเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ยพอตายมุกปากกู
รู้สองรอบ
กูควรเล็งไหนก่อน
โอเค งั้นก็ ตอนนี้ก็เล่นมา หอมปากหอมคอพอหอมปากหอมคอเดี๋ยว คอนเทนต์หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมได้นะผมโอเคงั้นก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมกันสำหรับ คลิปวันนี้โอเคครับผม see you again next time ครับผมบ๊ายบายวู้ มี ก่อนปิดมีใครอยาก ก่อนปิดมีใครอยากฝากอะไรหรือเปล่าครับ
ผม
โอเคครับครับ อ๋อยอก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 มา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  ยอกยอกยอก
ได้ที่ช่องเฟเทียนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้าย อีกตาไหม
ไปคนต่อไปครับ ผม
ติดตามช่องน้องนะครับแล้วก็อย่าไปลืมกด sub ของช่องเฟเทีย2รอบนะครับผมเจอกันครับบ๊ายบาย
เอ้
โอเคใครอยาก ติดตามผลงานใหม่ๆก็ ชื่อช่องเลเวียราเมลิสตามชื่อข้างบนหัวเลย
ครับผม
ฝากเนื้อฝากตัวฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเพราะว่าเป็น roleplay มือใหม่
โอเค
อันนั้นครับ
แล้วก็พี่กินยิงครับ
โอเคครับผม
มาหากินนะครับ
ครับ
อย่างสีเหลืองครับ
yellow ครับอะไรเอาคนต่อไป ครับอยากโปรโมทอะไรป่ะครับ
ตามที่ช่องเลทามนะครับ
เลทาม
กด subscribe เฟเทีย4รอบนะฮะ
ครับมีใคร แจนแคสจะโปรโมทอะไรป่ะแจนแคส
อ๋อผมคือคนที่เก่งที่สุดในแจนแคสครับ
โอเคครับตามนั้นคือจบมาติดตาม มาร่วมเล่นก็ได้ทุกๆวันศุกร์เวลา 1 ทุ่มนะครับผมโอเคไว้เจอกันนะผมโอเคงั้นบ๊ายบายเจอกันเย้โอ้ โห แม่ โอ้
หนูเท่งหม่ำหม่ำหม่ำเท่งโหน่งอ่ะเฮ้ย โหน่งเท่งหม่ำหม่ำหม่ำเท่งโหน่งอ่ะเท่งพวกกูมากันสามคนเหมือนกันโหน่งเท่งหม่ำอ่ะดิบดีวะเหมือนกับหม่ำแจ้งน้องไม่ใช่ไม่ใช่โหน่งเท่งหม่ำอ่ะพวกกูดิบดีวะเอาหม่ำแจ้งน้องไปน้องชายโหน่งเท่งหม่ำอ่ะดิบดีวะเหมือนกับหม่ำแจ้งน้องไม่ใช่ไม่ใช่โหน่งเท่งหม่ำพวกกูดิบดีวะเอาหม่ำแจ้งน้องไอโซมาแล้วอาแคลมารวยอ่ะมาแล้วอ่ะ พวกพี่มาแล้วเอามาจากบางกรวยขอเบอร์ได้ไหมอ่ะจะสาวสาวสวยๆอยากจะอมอู้พี่ไหมอ่ะ อีลุงตรงนางจะนงทรงสวยมาเอ็กกันไหมอ่ะพี่มากันสามคนแต่ไม่ใช่ปิ๊กออฟ